มีฟ้องแน่ เตรียมเงินไว้เลย แต๊งโผล่เม้นต์ถึงเพจปากแจ๋ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นสนใจกันเป็นอย่างมาก กรณีที่มีเพจ Facebook หนึ่งมีการนำภาพเบิร์ดเทคนิคที่กำลังนอนสักภาพเหมือนเป็นรูปหน้าแฟนสาวแตงโมนิดา บริเวณข้างขวา พร้อมเขียนแคปชั่นทำนองว่าการสักนี้เป็นรักแท้ หรือแค่สร้างภาพแตงโม คงต้องการคนที่เรียกร้องความยุติธรรม อยากให้คนร้ายได้รับโทษมากกว่าที่จะมาบอกรัก แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย ในขณะที่อีกเพจมีการออกมาเล่าข่าวว่า มีคนเห็นเบิร์ดไปเดินควงสาวใหม่อยู่แถวพัทยา จุดข่าวเรื่องแฟนใหม่ดังว่อน เป็นเหตุให้เบิร์ดต้องออกมาโพสต์ลง IG Story ว่า เพจอะไรนะบอกเรามีแฟนใหม่แล้ว เขาเอาอะไรคิดครับ ก็คิดได้เนอะ คนคุยยังไม่มีเลย ทุกวันนี้พยายามอยู่กับเพื่อน ไม่มีเพื่อนก็อยู่คนเดียว ล่าสุดหนุ่มแต๊งพงศกร ก็ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์เพจดังกล่าวว่า ในเพจมีคอมเมนต์ที่สร้างความเสียหายเยอะมาก ถ้าพี่เบิร์ดเอาเรื่องขึ้นมา คือพี่แกไม่ต้องขายเสื้อก็รวยเลยนะครับ คนละแสนสองแสนสบายๆ คอมเมนต์อะไรกันก็นับเงินในกระเป๋าด้วยนะ